หารออกมาได้ราคาเท่านี้ ยี่สิบเดี๋ยวก่อนนะขออยากอยากรู้ว่ายี่สิบสองหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสองสิบ เมื่อสักครู่นะครับได้ทำการ ทดสอบ คราบฝังลึกพวกไอโอดีนกับ แป้งมันใน ที่มันราดลงไปบนเสื้อไปทีนี้เกิดความสงสัยอย่างหนึ่งว่า In Fresh Maxx Plus เนี่ย หนึ่งกล่องเจ็ดร้อยห้าสิบกรัม สามร้อยเก้าสิบบาท สามารถซักผ้าได้กี่ครั้งเขาบอกว่าหนึ่งช้อนเนี่ยต่อผ้าทั้งหมดยี่สิบห้าชิ้นเมื่อกี้เราใช้ไปแล้วช้อนหนึ่งผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันใช้ได้กี่ครั้งเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูที่เหลือเมื่อกี้เราแกะแกะแล้วก็เทไปนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปแรกนี่มีมีมีปุ่มมีปุ่มอยู่ด้านไหนด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะครับลองไปคลิกดูก่อนนะครับแล้วก็ เนี่ย จะมาดูว่าไออันเนี้ยสรุปมันซักได้ทั้งหมดกี่ครั้งเอาแบบทีละหนึ่งหนึ่งช้อนตวงหนึ่งช้อนตวงเลยนะ ในคลิปนั้นคือหนึ่งแล้วใช่ไหม อ่า นี่นะ สอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อันนี้ได้ครึ่งช้อนอ่า หมดละ ประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบสามครั้งคือนี้ตักแบบเต็มเต็มอัดแบบแน่นๆเต็มช้อนนะถ้าเกิดตักปกติไม่อัดเต็มช้อนเนี่ย แบบไม่อัดลงไปให้มันแน่นๆก็น่าจะประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอาจจะผมได้ประมาณอ่ะผมตีว่ายี่สิบสองครั้งนะครับก็ เขาบอกว่า หนึ่ง หนึ่งช้อนเนี่ย ต่อผ้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าชิ้นถ้าสมมติว่าเอาแบบ เสื้อผ้าคนเดียวนะวันหนึ่งน่าจะประมาณสองชุด ก็คือสี่ชิ้นอ่ะรวมชุดชั้นในก็เป็นอ่ะเป็นห้าแล้วกันแสดงว่าห้าวันซักครั้งหนึ่งซักได้ทั้งหมดยี่สิบสองครั้งทีนี้เราซักทุกๆห้าวันอ่ะวันนี้ทำไมมาเป็นวิชาคณิตศาสตร์วะเนี่ย ก็เท่ากับทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบวัน หนึ่งร้อยสิบวันเนี่ยมันก็คือประมาณ เกือบเกือบสี่เดือน นั่นแสดงว่าตกเดือนละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับไอ้ผงซักฟอก กล่องเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่า อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้ลดไปก่อน สมมติว่าถ้าเกิดสมมติห้าวันเราซักทีหนึ่งเนี่ย ก็ค่าใช้จ่ายแค่นี้เองนะครับแสดงว่าก็คือต่อการซักหนึ่งครั้ง สามร้อยเก้าสิบหารยี่สิบสองเท่าไหร่ล่ะ คือตอนนี้นึกไม่ออก เดี๋ยวขึ้นกราฟิกไว้ให้ สามร้อยเก้าสิบ ราคาหนึ่งกล่อง ซักได้ประมาณ ยี่สิบสอง ครั้งนะครับ เอาแบบอัดแน่นๆเลย หารออกมาได้ราคาเท่านี้ ยี่สิบ เดี๋ยวกันนะ ขออยากอยากรู้ว่า ยี่สิบสอง หนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สิบ สิบกว่าบาทต่อครั้ง เออ นะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่า แสดงว่ากล่องหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนประมาณนี้นะครับ ไปหาใช้ดูเหมือนเดิมนะครับ รอบที่แล้วไอ้ผ้าปูโต๊ะผืนนี้ที่เปื้อนเนี่ยของคุณแม่ กล่องที่เอามาใส่ผงซักฟอกเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเทกลับไปเหมือนเดิม เพราะกล่องเนี้ยเป็นกล่องใส่กับข้าวของพี่สาว รบกวนช่วยกันนะครับ รู้ว่าเป็นความลับอย่าไปบอกที่บ้าน เทคืนครับ